สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 19 มิถุนายน 2567 ค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง เลขปู่อยู่ป่าช้าเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่อยู่ป่าช้าให้มา 04 ล่างเนาะค่ะ มา 04 บนนะคะ มื้อนี้จะพามาถามครูบาอีกนะคะว่า ปู่อยู่ป่าช้าให้มาหรือยังนะคะ มารับชมรับฟังไปนำแม่หมูค่ะ
ถวายครูบา เพราะว่าถวายปู่อยู่ป่าช้า
เออ ถวายป่าช้าเพิ่นสิมามื้ออื่นนี่แหละ
นะครับผม ครับ
มาปลงผม มันโกนตัวมื้ออื่นเนาะ
ครับ ค่ะ ท่านผู้ชมนะครับ มีเดี๋ยวบ่าวเฒ่าถวายปัจจัยนำ
กราบนมัสการเจ้าค่ะพระครูบา
ว่าแม่หมู
ค่ะ
ชาแนล
ตกแฮงบ่ค่ะ
ครับท่านผู้ชม อันนี้บ่าวเฒ่ากับ FC อันนี้ถวายพระครูบาครับผม สาธุนะครับผม อันนี้บ่าวเฒ่าฝากถวายปู่อยู่ป่าช้า ครับผม
มื้ออื่นเพิ่นสิมา
ครับท่านผู้ชมนะครับผม ทำบุญนำครูบานำนะครับ ทำบุญปู่กับปู่อยู่ป่าช้านำพี่น้อง
สาธุเจ้า
นะครับ บุญกุศลหนุนนำตัวพี่น้อง
สะสมเอาเด้อ
สะสมเอาครูบา
ครูบาบ่มีกำลังทรัพย์ ก็อาศัยศีลสมาธิปัญญาของ
ครับ เอานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ อันชุดนี้นะครับผมมาหาครูบาตอนโค้งสุดท้ายนะครับครูบา
แม่น
ครูบาว่าปู่อยู่ป่าช้านะครับ ได้มาอีกคู่หนึ่งนะครับ 04 นี่ครับผม 04 ตรงๆ
แม่น
แต่ครูบาว่า
ล่าง
ล่างว่าซั่นพี่น้องนะครับ ไปบน
คือเอานะ
<laughs> ครูบาว่าเพิ่นให้มา 04 เพราะว่าได้มาแล้ว 91 นะครับ เอาชุดของครูบาเนาะพี่น้อง ชุดของครูบา เกือบสามตัวแตกนะครับผม
เลขมันอยู่นี่นี่เบิดซุตัวเด้
ครับ
เฮาเอา อันเห็นอยู่โลงนั่นก็ฝาโลงนั่นก็
ครับ
เนาะ เว้าแล้วพอเลขออกเว้า
เอานี่ เพิ่นเห็น 34
ยายพรน่ะว่า 34 ครูบาน่ะไปเห็นศูนย์ เห็นตัวนี้เห็น
ครับ
03 เลข 5 มันจาง
ครับ
ยายพรไปหามาหามากอง
ครับผม
ตัวนี้นี่ฝันคักก็บ่ออก บ่
ครับ
โอ้ย เสียดาย
เอานะครับ
แต่ครูบาท่านได้ฝันแต่ปู่ป่าช้าโทรไปหาเพิ่นแล้วมื้อเช้าน่ะ
แต่ว่าครูบาก็คุยกับบ่าวเฒ่าอยู่พี่น้อง พอดีครูบาว่าปู่ป่าช้าเด้อ ครูบาก็ฝันได้ตัวนี้คือกันเด้อว่าซั่น 04 ว่าซั่น แต่ว่าบ่ต้องลงไปละ ของครูบาหลายแล้ว ของครูบาว่าของครูบามีก็บ่หลายคู่เด้ เอาลงแต่ของปูเพิ่นนี่ละว่าซั่นตรงกัน
แม่นก็เลยสละลงของ
อ่า
เพิ่นซะเดี๋ยวมัน
ปูเลยว่าลงแต่ของปูปราซานี่ละ
ครูบาก็ฝันได้ล้าง
ครูบาก็เลยเอาจับใส่ล่างนี่ละเบ้าเถาว่าซั่นครูบาว่า
มันมาได้ของเพิ่นก็เป็นของเพิ่นก็ได้พอตัวเดียวกันพอดี
ครับ
ค่ะ
ก็เลยจับมาใส่ของเพิ่นซะเพราะว่าเลขเพิ่นหน่อยโตนะ
อ่า
สิลงภาษี40ภาษีมันสิหลาย
นะครับเอาเสียดายเนาะครูบาเนาะ
ก็สร้างมันดอก
ครับ
กันล่ะของลูกศิษย์อาจารย์ก็อันเดียวกัน
จังไดครับ
โทรไปบอกแล้วเพิ่นมื้ออื่นเพิ่นสิมื้อนี้เพิ่นค่างานไปสู่ไป
ครับ
สวดคนเสียชีวิตอยู่บ้านบ่แก่
ครับ
มื้ออื่นเพิ่นจังสิเข้ามาเพิ่นสิมาปลงผม
ครับ พอดี นำมาถวาย
จังสิเอา
ครับ
น้ำไปถวายเพิ่น
ของครูบาเมื่อนั้นก็มาถวายแล้วนะครับเนาะ
แม่นๆมันมันกินบ่ทันดอก
ครับ ครับผมกะจัง
มันฉันผู้เดียว
กะจังรอบหน้า
แม่นแม่น
<laughs> รอบหน้าอาจจะมาถวายไว้ในศาลา
แม่น
เพื่อญาติโยม
โยมเพิ่นฉันนำ
ครับให้โยมเพิ่นสันนำ
แม่น
<laughs> เอาเป็นยังไงครับ ปูเพิ่นมาจังไดครับผม
เพิ่นโทรไปหาเพิ่น
ครับ
บางหันเด้บ่ก่อนบ่าวเฒ่าสิมาน่ะ
ครับ
เพิ่นสิไปออกไปงานนิมนต์
ครับ
เพิ่นฝันว่าผู้ชายสองคน
ครับ
เหาะลงมา
โอ้
เหาะลงมา อุ้มไข่มาสองผู้ละหน่วย
ครับ
อุ้มไข่มาผู้ละหน่วยบัดนี้เพิ่นเอาว่าไข่เผลอแล้วว่า มันบ่แม่นไข่เป็ดไข่ไก่แล้วว่า
ครับ
ไข่หงส์
ไข่หงส์
แม่น
อืม
ผู้ชายสองคน
แม่น
อุ้มไข่
เหาะอุ้มไข่
เหาะพร้อม
ผู้ละหน่วย
อุ้มไข่พลหน่วย
แม่น
ครับผม เพิ่นมาจังไดล่ะครับ
ปู่ตีนั่นใด
ครับ
ว่าจักแล้วเราว่ากับพากันโซเลกันเรื่องตีกันเนี่ยเหาะสองคนกับบ่สองคนบ่
ครับ ครับผม
บ่เป็นหกบ่
ผู้ชายสองคนเด้อค่ะ
ผู้ชายสองคนเหาะลงมาจากเทิงฟ้าพุ่นอุ้มไข่มาให้บอกว่าบ่แม่นไข่เป็ดไข่ไก่หรือไข่หงส์
ไข่หงส์
แม่นไข่สองหน่วย
ครับ
ค่ะ
ตีจังได๋สิโตว่า
ผู้ชายก็เป็นห้าแล้วเนาะค่ะ
เอาตามที่ปูเพิ่นตีแล้วครับผม
พากันตีนะเล่าตีนะมีละว่าน่ะสองน่ะผู้ชายสองคน
ครับ
ตีไปนะเราตีเด้อเราตีนะ6062 062 026น่ะ
ครับ
เราตีเด้
206
จะเฮาสิมาดัดเอาของเราบ่หรือจังได๋เพราะว่าเราแล้วแต่สิตีเอา
เอาตามที่ปูตีแหละครับผม
ผู้ตีเราตีเป็นเราตีนะบ่เราตีนะไข่หงส์หงส์ก็เป็นห้าเป็นหกเนาะ
ครับ
ค่ะ
ผู้ชายสองคนเนี่ยเลขเนี่ยต้องมีหกมีห้ามีศูนย์มีสอง
ครับ
อันนี้เอาความฝันเราเป็นหลักนะ
ครับ
ค่ะ
เหาะลงมาเนี่ยมันบ่แม่นไข่เป็ดทางไหน
คือว่าปูเพิ่นว่ามีหกมีห้ามีศูนย์มีสอง
หาบ่แม่นหากับ6นั่นบ่เอาแล้วบ่แล้วสิเอามี6มี0มี 2เราว่าเราสิเอานะ062
ครับ ครับเอา062
เพราะว่ามันเป็นไข่หงส์พร้อมเด้
ครับ บ่หารครับบ่มีหา
บ่จะไปเอาครับ
เอาครับผมเห็นครูบาว่าเมื่อกี้เพิ่นตีว่ามีหกมีหามีศูนย์มีสองผมนึกว่าเพิ่นให้วินสี่ตัว
บัดนี้เพิ่นบ่เอามันอันนั้นบ่เอา6
ครับ
เหาะแล้วว่าฝันคันได้คันเหาะนี่มันเป็น6โลด
ครับ
ค่ะ
หรือสิเป็น5เฮาก็บ่จักดอก
เอา
แล้วแต่สิมัก
ครับ
แต่ว่า มันบ่แม่นไข่เป็ดไข่ไก่
ครับ
เราว่ามันเป็นไข่หงส์เด้อปู่
ครับสองตัวเพิ่นว่าตัวใดครับ
บ่ว่าจั่งใดแล้วเพิ่นก็ตีส่ำนี้ล่ะ
ครับผม
เฮาสิตัดอยู่บ่
ครับจะตัดตัวใดครับให้เพิ่นหา
ห้วยคันตัดนั่น ก็ตัด62กับ02เท่านั้นแหละ
ครับ
20
ครับ62
62
ครับ
กับ02นั่นล่ะ
พี่น้องบ่าวเฒ่าตัดให้หมดเลยครับ
เพราะว่ามันบ่เป็นโตเนาะ
ครับ
ค่ะ
หามันออกในนี่มาหามันออก6 2 6 0 2 0 6ก็เป็นไปได้แม่นบ่
ครับ
แม่นค่ะ
แต่เลขมันเลขเราตีง่ายเด้ เนาะ
ค่ะ
เฮาถิ่มหาไป เฮาเอาแต่ไข่2หน่วยไข่หงส์อะ
ครับ
อาจจะเป็น6 0 06ก็ได้เพราะว่าไข่หงส์แม่นบ่
พี่น้องนะครับผม
ค่ะ
แต่ว่าหาบ่จับใส่
บ่
นะครับผม
มันสิหลาย
เอานะครับ
ผู้ชาย2คนก็2ผู้ชาย2คนก็2คนเหาะลงมาเอา
ผู้ชายเป็นหาด้วยครับ
แล้วบัดนี้น่ะไข่เอาไข่มาคนละหน่วย
ค่ะ
แล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าบ่มันบ่แม่นไข่เป็ดไข่ไก่เด้อครับปู่ว่าซั่นมันเป็นไข่หงส์เพิ่นว่า
ครับ ผู้ชายนำหาเลยครับครูบาเพิ่นบ่ตีเอาก็ตามเลยเนาะพี่น้องเนาะตีตามที่เพิ่นตีพี่น้องอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ04นะครับ
ก็สร้าง
ครูบาว่าเอา91แล้ว04ล่าง เอาใส่ของปูปราสาทนี่ละสั่นฝันได้ตัวเดียวกัน นี่ครับ
เพราะว่าเอาเลขเพิ่นน้อย
เพราะว่าเลขของปูเพิ่นมี91คู่เดียวฝันได้คือกันนะท่าน อันนี้ของครูบาตั้งท่านได้ฝันบ่ครับผม
บ่
ของครูบาก็เกือบ
ฝันอยู่มันหักจับประเด็นบ่ออก
นะครับรอคมๆก่อน
ผมฝันก็มี0มี2อะเฮาบ่เอาฝัน
ครับ
ค่ะ
ว่าเห็นยายอั่นจะกินบักส้มเขียวหวาน
ครับ
2หน่วยกูก็อิ่มดอกแล้วว่า
ครับผม
ส่ำนี้
เอาพี่น้อง
เอาคมๆก่อน
ค่ะ
ครับผู้ชาย สองคน
ใส่ชุดขาว
ผู้ชายจะบ่น้ำหาบ่พี่น้องนะครับเนาะบ่แม่นบังอีกแล้วบ่เนาะบาทเนี่ยเอานะครับบ่าวเฒ่าก็ลงตามที่ปูเพิ่นตีมาเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยครูบาคั้นเอาเพิ่นเด้
ครับ
คั้นเพื่อสิบีบเอาเลขนำเพิ่น
ผู้ชายสองคนเหาะมา
แม่น ปู่ตีจั่งใด
ถือไข่บ่ครับผม ถือหยังก่อครับ
ถือไข่อะเนาะ
ถือไข่คนละหน่วย
แม่น เหาะลงมาจากเทิงฟ้าพุ้น ถือไข่ลงมาผู้ละหน่วย
ครับ โอ้ย ง่ายๆ คันบ่าวเฒ่าตีก็ 50 51 52 เลยพี่น้องนะครับ
บัดนี้ อันเอามาให้ลาว บัดนี้ก็ลาวก็เลยบอกว่า เพิ่นก็เลยบอกว่า มันบ่แม่นไข่เป็ดไข่ไก่เด้อมันเป็นไข่หงส์
ครับ
เพิ่นว่า
เอาเนาะครับ
ไข่หยังก็ซ่างดอก มันก็เป็น
เพิ่นบ่ตีใส่หาแม่นบ่ครับ
บ่
เอา
เราเว้าอยู่ได้หานะ แต่หากเฮาบ่
ครับ
เป็นห้าเหาะก็เป็นห้าเป็นหก
ครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนวินให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขสี่ตัวหาผู้ใดมักนะครับท่านผู้ชม จับเอานะครับ นะครับ
เอาปีกายมันออก ตัวนั้นตัวนั้นเนาะ
เอา นะครับพี่น้อง
เนาะ ปีกาย
นะครับ หาผู้ใส่ตีเป็นหา หาผู้ใดมักพี่น้อง บ่าวเฒ่าก็จับหามาใส่ข้างหน้า จับวินเอานะครับท่านผู้ชม
แต่ว่า
ครูบา <laughs> ครูบาเพิ่นบ่มักว่าซั่นเพิ่นว่า
เฮา ครูบาเอาความชอบเจ้าของไปตัดสินบ่ได้ดอก กูบ่มัก ลาวก็ว่าแล้วแต่ ว่าลาวก็เลยตัดสินใจเอานี่แหละ
ครับ เพิ่นเลยเอา 062
แม่น
เอาท่านผู้ชม และสองตัวเพิ่นบ่มีตัวเน้นบ่ครับ
บ่ เดี๋ยวให้เพิ่นมาก่อนมื้ออื่น
<coughs> เอานะครับ
จังให้เพิ่นนั่นซะก่อน
ครับ ปู่เพิ่นว่า 062 หางเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าครูบาเพิ่นบ่มักหาดอก แต่ว่าบ่าวเฒ่าคิดว่าผู้ชายนะครับผม อุ้มไข่ลอยมาคนละหน่วยก็บ่แน่ มีหนึ่งพร้อมนี่พี่น้อง 51 50 52 อันนี้คือบ่าวเฒ่าชอบเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็เอาตามที่ปู่เพิ่นให้ 062 62 02 06 แคปหน้าจอครับ เอา กราบขอบคุณ ขอบคุณครูบา ครับ สาธุบุญกับปู่อยู่ป่าช้า
เดี๋ยวมา เพิ่นมามื้ออื่นจังสิ
ครับ
สิถามเบิ่งให้
ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สาธุค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ